English for Kids.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่โลมาจะพาเด็กๆที่น่ารัก มาท่องเที่ยวใต้ท้องทะเลกันค่ะ แต่ก่อนไป พี่โลมาก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Food Groups อาหารหลักห้าหมู่
หมู่ที่หนึ่ง
Protein โปรตีน Protein โปรตีน
เด็กๆอ่านตามพี่โลมานะคะ
Protein โปรตีน
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ หมู่ที่สอง
Carbohydrate คาร์โบไฮเดรต Carbohydrate คาร์โบไฮเดรต
เด็กๆอ่านตามพี่โลมานะคะ
Carbohydrate คาร์โบไฮเดรต
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ หมู่ที่สาม
Mineral แร่ธาตุ Mineral แร่ธาตุ
เด็กๆอ่านตามพี่โลมานะคะ
Mineral แร่ธาตุ
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ หมู่ที่สี่
Vitamin วิตามิน Vitamin วิตามิน
เด็กๆอ่านตามพี่โลมานะคะ
Vitamin วิตามิน
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ หมู่ที่ห้า
Fat ไขมัน Fat ไขมัน
เด็กๆอ่านตามพี่โลมานะคะ
Fat ไขมัน
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไปแล้ว พี่โลมาก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อาหารในภาพนี้อยู่หมู่ใดและมีคำศัพท์ว่าอะไร เด็กๆตอบได้ไหมนะ ใช่แล้ว หมู่ที่สี่
Vitamin.
นั่นเอง อาหารในภาพนี้อยู่หมู่ใดและมีคำศัพท์ว่าอะไร เด็กๆตอบได้ไหมนะ ใช่แล้ว หมู่ที่สาม
Mineral.
นั่นเอง อาหารในภาพนี้อยู่หมู่ใดและมีคำศัพท์ว่าอะไร เด็กๆตอบได้ไหมนะ ใช่แล้ว หมู่ที่ห้า
Fat.
นั่นเอง อาหารในภาพนี้อยู่หมู่ใดและมีคำศัพท์ว่าอะไร เด็กๆตอบได้ไหมนะ ใช่แล้ว หมู่ที่สอง
Carbohydrate.
นั่นเอง อาหารในภาพนี้อยู่หมู่ใดและมีคำศัพท์ว่าอะไร เด็กๆตอบได้ไหมนะ ใช่แล้ว หมู่ที่หนึ่ง
Protein.
นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฝึกอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่กันไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ จะได้เก่งๆเหมือนพี่โลมา วันนี้พี่โลมาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย